สวัสดีครับผมต่อจากช่องโดนอินโฟนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปรีวิวสินค้านะครับ เป็นตัว Radiomaster นะครับ เป็น ตัวรีโมทรุ่น T8 Pro นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากร้าน FPV ไทยนะครับ ตัวรีโมท Radiomaster ตัวนี้มันจะมี 2 รุ่นนะครับ เป็นตัว T8 Pro กับตัว T8 ไม่ Pro นะครับ ตัวธรรมดานะครับสเปคคร่าวๆนะครับ ก็คือตัว T8 Pro เนี่ยมันจะเป็นวิทยุที่ รองรับตัว OpenTX เนี่ย ซึ่งก็เป็นที่นิยม ในรีโมทเกือบทุกรุ่นนะต้องเป็น OpenTX นะครับ หรือบางรุ่นที่ไม่ใช่ OpenTX เนี่ยเขาก็เอา OpenTX นี่แหละมาดัดแปลงนิดหน่อย แต่โดยตั้งต้นแล้วเนี่ยจะเป็น OpenTX นะครับ โดยตัวนี้มันจะเป็น Multi Module Compatible Radio นะครับ ก็คือรองรับหลายโปรโตคอลนะครับสเปคคร่าวๆคือ น้ำหนัก 266 266 กรัมนะครับ เป็นรีโมทความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ นี่ฮะตัว RF Module นะฮะจะเป็น Multi Protocol Module ครับ Compact โดยมันใส่ชิป ตัว Multi Protocol เนี่ยเบอร์ CC 2500ครับ ซึ่งก็ทำให้รองรับพวกเนี่ย FrSky S-FHSS RadioLink และอื่นๆ ที่เขาเขียนว่า and more ตรงนี้นะครับ ก็คือตัว Multi Protocol ตัวนี้มันเป็น เหมือน Open Source นะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วติดตั้ง Firmware ใหม่ออกไปก็ทำให้ รองรับ ตัวโปรโตคอลได้มากขึ้น นะฮะ กำลังส่ง 20 dBm ซึ่งก็ทำให้ ส่งได้ไกลประมาณ 1 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับตัว receiver ที่เราใช้นะครับ ตัวนี้ตัว Antenna gain เป็น 2 dB เป็น antenna อยู่ภายในนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูนะมันจะมี ช่องให้เราโมฮะให้ DIY เสาเพื่อให้แรงกว่านี้ได้นะครับ มีแบตเตอรี่มาข้างในเป็น 3.7 โวลต์ 1,000 มิลลิแอม Lithium battery นะฮะมันจะแบ่งเป็น 500 มิลลิแอม2ก้อนนะครับ อยู่ข้างใน ต่อขนานกันกลายเป็น 1,000 มิลลิแอม ก็พอร์ตที่ใช้เป็น USB-C Firmware เป็น OpenTX Multi Protocol TX Module นะครับ รองรับ Channel ของพวกสวิตช์ต่างๆนะครับได้ 16 Channel ขึ้นอยู่กับ receiver นะครับ ก็ตัวจอเป็นความละเอียด 128คูณ64 จุดนะเป็น LCD จอขาวดำนะครับ ส่วน Gimbal นะครับ จะต่างจากรุ่นธรรมดา รุ่นธรรมดาจะเป็น High-precision quad bearing Potentiometer Sensor Gimbal นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น HALL Sensor High-precision quad ball bearing HALL Sensor gimbal ก็มี support voice ครับแต่ต้องใส่ SD card นะครับ ไม่มี SD card ให้มาด้วย พอใส่ SD card เข้าไปใส่ไฟล์เสียงเข้าไปปุ๊บมันก็จะ พูดเป็นเสียงได้นะครับเป็นส่งเสียงเตือนเป็นเสียงได้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่า โอเค เปิดกล่องมา ข้างในมีอะไรบ้าง โอเค ก็มีตัวรีโมท หน้าตาแบบนี้ ข้างในกล่อง ก็มีสาย USB Type C มาให้นะครับ ก็ใช้สำหรับ config ค่าต่างๆตัวรีโมทครับหรือใช้กับตัว เล่น Simulator ก็ได้ แล้วก็ใช้ชาร์จด้วยนะครับ แล้วก็นี่มีคู่มือ โอเค คู่มือข้างในก็บอกละเอียดเลยฮะ มีบอกปุ่ม ต่างๆนะ ว่าทำอะไรบ้าง มี วิธีการใช้งานวิธีมีสเปคด้วยครับแต่อันนี้คู่มือดูเหมือนที่ให้มาจะละเอียดสู้ที่ดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใน description ให้ คู่มือจากหน้าเว็บไซต์เขาเนี่ยจะละเอียดเลย มีวิธีใช้ ตัว OpenTX ด้วย อันนี้คู่มือที่ติดมามันจะ แค่บอกปุ่ม โอเค ทีนี้ มาดูตัว รีโมทนะครับ ก็เป็นไซส์ เล็กนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากคลิปจับแล้วเนี่ยมันอวบถนัดมือดีมากนะครับ ถ้าเทียบกันกับตัว อย่างผมมี X-Lite ขนาด ก็จะเหมือนจะเล็กกว่า X-Lite นิดนึงครับ เพราะว่าความถนัดนี่ ตรงช่วงนี้ นี่ทำเป็นยางนะ ก็เข้ามืออยู่ แต่ไอตัว T8 Pro นี่จะเต็มมือ ก็ถนัดอยู่ครับ แล้วก็ ตรงนี้ไม่ได้เป็นยางนะฮะแต่ก็ทำเป็นมี texture เนี่ยกันลื่น นะ texture กันลื่น นี่ถ้าเป็นตัว X-Lite เนี่ย ก็ยังโอเค นิ้วที่เรา สอดอ่ะ ก็ไม่โดนสวิตช์นะไม่ไปผลักโดนสวิตช์ แต่ตัว Radiomaster นี่กว้างกว่า ก็ถือว่าโอเคครับ เนี่ย สวิตช์ที่มีมาให้ก็ เนี่ยมี A S A A B C D ข้างล่างก็จะเป็น สวิตช์แบบ2ตำแหน่งนะครับบล็อกแบ็คฮะ ส่วนข้างบนเป็น3ตำแหน่งครับ เนี่ย โอเค ก็สวิตช์มีมาให้4ตัวนะครับ ส่วน ด้านหลัง ตรงนี้มันจะเป็น ที่พักนิ้วนะครับ ที่พักนิ้วนี่คือเราออกยากนึง แล้วก็คือถ้ามีเล็บนิดนึงก็น่าจะออกได้เนี่ย อันนี้เป็นที่พักนิ้วนะ คือเราเวลาเราจับ นิ้วเราก็จะ ไปลองอยู่ตรงนี้เพื่อความถนัด นะฮะ โอเค ส่วน ตัว ตรงนี้ เป็นสายคล้องนะครับ นี่ อันนี้ผมว่าดีนะเพราะอย่างเช่น X-Lite ไม่มี ถ้าเป็น Tango 2 อย่างเงี้ยมี Tango 2 มีก็คือต้องใส่เพิ่มเข้าไป อย่างนี้ ขนาดเทียบกับ Tango 2 ก็ ไล่ๆกัน ความห่าง stick มันจะ ความห่าง stick นี่คือไล่มา คือมันจะตกมาประมาณตรงนี้ ก็คือความห่าง stick มัน จะแคบกว่าตัว Tango 2 นะ Tango 2 นี่มันบอกว่าเป็น full size ได้เลยเพียงแต่ว่ารูปร่างมันเล็กแต่ระยะของ gimbal เนี่ยมัน full size ครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เล็ก เล็กอยู่ครับ แล้วก็ถนัด หมายถึงว่ามันชิดกันก็จริงแต่ว่ามือเราไม่ได้ มีปัญหาไปชนกันนะ แล้วก็ stick ก็ปรับความสูงต่ำได้ เนี่ย เหมือนทั่วไปครับคือหมุนออกแล้วหมุนตัวล่างตามมาแล้วก็หมุนล็อกไว้ ก็ ตรงนี้ก็มีการลื่น คือจับถนัดทั้งที่ใครใช้แบบ ทำนะครับใช้แบบเอานิ้ววางบน หรือแบบจับจีบแบบ pincher hybrid ก็ได้อย่างผมเนี่ยไฮบริดก็คือผมจับปนกัน2อย่าง ก็ถนัดครับ ทีนี้ stick เรื่องน้ำหนักเนี่ยจริงๆแล้วสำคัญมากเลยตัวเนี้ยน้ำหนักมันจะ บอกไงดีคือบางคนเนี่ยอย่าง X-Lite เนี่ย มันจะนิดเดียวอ่ะมันจะเบาๆอ่ะ มันจะเบาๆแล้วเราความรู้สึกเราเวลาเราเลื่อนมันจะ บางคนอาจจะชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบตรงที่ว่ามันไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเลื่อนไปแค่ไหนอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวนี้ถึงมันจะเป็น gimbal แบบ Hall sensor นะครับแต่ว่ามันก็ทำน้ำหนักมาดี ก็ละเอียด ระยะสุด stick ก็โอเคนะครับก็คิดว่ามันสั้นกว่า พวก Tango 2 หน่อย Tango 2 กว่าจะลากไปสุดริมเนี่ยมันระยะทางมันไกล นะทำให้ได้บังคับได้ละเอียดนะ ส่วนตัวนี้จะน้อยกว่าหน่อยแต่ก็ยังถือว่าโอเค แล้วก็มันไม่เบาเหมือน X-Lite อ่ะผมว่ามันกำลังดี X-Lite มันเบา แล้วคุณใช้ X-Lite มาก่อนแล้วไปใช้ Tango 2 กลับมาใช้ X-Lite ทีนึงแบบรู้สึกว่า X-Lite มันเบามากเลย แต่ตัวนี้มันจะมีน้ำหนักอยู่ แล้วก็ตัว Pro นี่เป็น Hall Sensor ด้วยนะครับ ก็คือ Hall Sensor หมายถึงว่าการที่ stick มันขยับเนี่ย มันไม่มีส่วนที่เป็น mechanic มาสีมาขูดโดนกันนะครับ มันก็ทำให้แข็งแรงทนทานแล้วก็ ความแม่นยำสูงกว่า อย่างตัวไม่ Pro มันจะเขียนว่า ตัวไม่ Pro เนี่ยมันจะเขียนว่าเป็น โอเคมีลูกปืนช่วย นะทำให้มันไม่เสียดสีกันเยอะเกินไป แต่ว่ามันก็ยังใช้ potentiometer เนี่ย เป็นเหมือน volume เร่งลดเสียงเครื่องเสียงสมัยก่อน ที่เวลาเราใช้ไปนานๆแล้ว มันจะเร่งลดเสียงไม่ค่อยได้ครับเนี่ยเพราะมันเป็นตัวความต้านทานปรับค่าได้ แต่ถ้าเป็น Hall sensor เนี่ย Hall sensor มันจะไม่มีส่วนที่มาสัมผัสกัน อาจจะใช้เป็นเซนเซอร์ optical ครับใช้แสง ในการรับแสง หรืออาจจะใช้เป็น ตัว ลูกกลิ้งที่ส่งค่าออกมาเป็นดิจิตอลครับ มันก็เลยดีกว่านะครับ ครบหรือยังตรงนี้ ตัวจอนี้ถอดออกได้ครับ จอถอดออกได้ ก็พอถอดปุ๊บก็ ไม่ใช่รุ่น Pro แล้ว แต่ตัวที่ไม่ใช่ Pro ที่เป็น T8 เนี่ยก็สามารถซื้อจอใส่เพิ่มได้นะครับ แต่ตัว T8 Pro ก็ยังมีข้อดีกว่าอยู่ดีนะครับ อย่างเช่นตัว Gimbal ก็เป็น Hall Sensor นะครับ แล้วก็ตรงปุ่มตรงนี้เป็นปุ่ม bind นะครับสำหรับคนที่ไม่มีจอหรือรุ่นใช้ T8 เนี่ย ตรงนี้ก็คือใช้ bind กับตัวลำโดรนของเรา แต่ถ้าเราใช้เป็นตัว Pro แล้วไม่ต้องกดปุ่มตรงนี้ก็ได้ครับก็คือสั่ง bind จากตัวหน้าจอได้ โอเค นี้รูปร่างภายนอก อันนี้ปุ่มเปิดปิดนะครับ ส่วนอันนี้เป็น ไฟ LED บอกระดับ แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็นตอนชาร์จมันก็จะ วิ่งวิ่งให้ดูฮะว่าชาร์จจะเต็มหรือยัง ถ้าเป็นตอนไม่ได้ชาร์จก็จะบอกระดับนะก็ถ้าเต็มก็ ไฟติดทุกดวงนะ แล้วก็ตรงนี้เป็น ลำโพง ส่วน ด้านบนตรงนี้นะครับ ช่องกลมๆเนี่ยมันแกะออกได้ครับ แกะออกได้ ลองแกะดู ตรงนี้ไว้สำหรับใส่เสา อากาศ DIY นะครับถ้าเพื่อนๆแบบเอาเสามาต่อเชื่อมกับข้างในขันน็อต4ตัวนี้ออก ก็จะเป็นช่อง ให้ใส่เสาอากาศ ส่วนตรงนี้ก็เป็นช่อง USB Type C ช่องด้านล่างก็เป็น SD card นะครับ ก็ใส่ SD card ต้องไม่มีให้มาด้วยนะครับ ก็ซื้อใส่เองครับ โอเค ถ้าอยากให้รีโมทมีเสียงเตือนเวลาแบต โดนใกล้หมดอะไรเงี้ย ก็เซตจากตัว OpenTX แล้วก็มีเสียงเตือนออกลำโพงตัวนี้ได้ โอเค โอเค ตอนนี้คือพูดสเปคภายนอกไปหมดนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดดูสักทีนะครับ <laughs> เพื่อนๆอาจจะรออยู่ไม่เปิดดูสักทีก็กดค้างครับ มันจะสั่นเตือนด้วย โอเค ก็เปิดมาหน้าตาแบบนี้ครับ ก็ มีไฟบอกว่าเปิดอยู่นะครับ แล้วก็มีระดับแบตเตอรี่ ก็หน้าจอเป็นแบบนี้ หน้าจอก็เหมือนOpenTX ทั่วไปเลยครับ เป็นแบบนี้ครับ ก็ มันจะไฟดับไป นะก็ขยับ stick มันไฟหน้าจอไม่ขึ้นนะไม่เหมือนตัว X-Lite แต่ว่าเวลาเราใช้ กดปุ่มต่างๆฮะมันก็จะ ไฟขึ้นมาเหมือนเดิม ทีนี้มาดูหน้าจอมันกดปุ่ม Seat ก็คือปุ่มเมนูเนี่ย ค้างปุ่มเพจตรงนี้ฮะก็ หน้าตาแต่ละเมนูก็แบบ OpenTX เลยครับ มี Trainer Mode ด้วยโอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะมันมีช่องผมลืมให้ดู ฝั่งนี้มันเป็นSD card กับ USB นะฮะฝั่งนี้ผมลืมให้ดูเนี่ยมัน มีรูด้วย เดี๋ยวผมดูนิดนึงมันเป็น นี่ฮะ ตรงนี้นะ มันเป็น Trainer Port นะครับ ก็คือ ไม่ได้เป็นหูฟังนะครับ Trainer Port คือเสียบสายพ่วงกับวิทยุอีกตัวหนึ่ง เพื่อใช้ในการให้อีกคนหนึ่ง train อีกคนหนึ่งในการบินได้ เหมือนของพวก FrSky เป็นพอร์ต trainer ครับ พอร์ตด้านหลังตรงนี้ ยังรูนะฮะเป็นพอร์ตเทรนเนอร์นะครับ โอเค มาดู พอดีเห็นหน้าจอนี้นะ หน้าจอถัดไปนี่ฮาร์ดแวร์ก็ calibrate จากหน้านี้นะครับ หน้าสุดท้ายนี่บอกว่าเป็น OpenTX สำหรับ T8 ครับ ในหน้า opentx.org เขาก็จะมี Firmware ให้โหลด แล้วก็เป็นสำหรับตัวนี้โดยเฉพาะ แล้วก็ตัวนี้ใช้กับ OpenTX Companion ได้นะครับ ใช้ในการ backup ค่าติดตั้งค่าที่เรา setup ครับ backup ตัวโมเดลของเรา โอเค ทีนี้เดี๋ยวถอยออก ไปดู เมนูโมดูลบ้าง โมเดลบ้าง โอเค อันนี้มีหนึ่งโมเดลนะครับ กดหน้าถัดไป ก็ setup โมเดลเหมือนทั่วไปครับ Input Mixer Output Curve Logical Switch Special Function Telemetry Display ก็ครบหมดแล้ว ก็ คิดว่าครอบคลุมหมดแล้วนะครับสำหรับสเปคแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับตัวรีโมทรุ่นนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมใส่ description ไว้ใส่ลิงก์ไว้ใน description ให้นะครับ ก็โดยรวมนะครับผมดูว่ามันก็สำหรับมือใหม่คือด้วยราคามันแล้วก็ สิ่งที่ได้รับทั้งหมดเนี่ยครับเนี่ย Hall Gimbal Sensor ด้วยนะครับ มีหน้าจอ ก็ จับถนัดนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสำหรับ มือใหม่แล้วก็ มือสมัครเล่นจริงจังนะครับขึ้นมานะครับ ก็โอเคเลยผมเห็นหลายคนก็ใช้รุ่นนี้บินมือโปรก็ใช้ครับเพราะชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วนะครับรุ่นโปร ก็ครบเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเกิดผมตกหล่นอะไรหรือว่ามีใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับตัวนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ พบกันใหม่ คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ